สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาส่องความสัมพันธ์ของคุณกับใครอีกคนหนึ่งนะคะว่าณตอนนี้ความสัมพันธ์และความรู้สึกที่เขาคนนั้นที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณอยู่นะคะ เรามาเช็คกันก่อนนะคะว่าตอนนี้นะคะความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ใดนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด คอมเมนต์ ให้ด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณในตอนนี้กับเขาคนนี้นะคะ มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน บางคู่บางคน move on กันไปแล้ว บางคู่บางคนนะคะ ได้ปล่อยกันไปแล้วนะคะ ก็คือว่ายังไง คุณเนี่ยทั้งคู่เนี่ยสามวันดีสี่วันทะเลาะนะคะ แล้วมันเป็นปัญหายืดเยื้อเรื้อรังที่ เป็น มะเร็งอารมณ์ที่มันสะสมยังไม่ได้สะสาง เป็นปัญหายืดเยื้ออยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ จริงๆแล้วคุณทั้งคนทั้งคู่เนี่ยได้ประคับประคองความสัมพันธ์มาจน ถือว่านานแล้วด้วยนะคะ แต่ว่า ในความมีอีโก้ ในความไม่ยอมกันและกัน คุณทั้งคู่ ก็เลยมีการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่บ่อยครั้ง และท้ายที่สุดเนี่ยบางคู่บางคนได้ปล่อยกันไปแล้ว ก็คือได้จากกันไปได้แบบ จบกันไปแบบใช้อารมณ์ จบกันไปแบบ ฟาดฟันเลยเนี่ย มีคนมีคนแพ้มีคนชนะนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ ก็คือยังไม่ได้สะสางอะไรไงเลย แต่ก็คือทะเลาะแต่เรื่องเดิมๆนั่นแหละ ทะเลาะแต่เรื่องเดิมๆ เสียใจกับแต่เรื่องเดิมๆ เอาชนะกันแต่เรื่องเดิมๆที่ไม่จบไม่สิ้นนะคะ ห้าไม้เท้า ห้าดาบ แล้วก็หกดาบ แล้วตอนนี้นะคะ ใครบางคนคนนั้นกำลังรอคอย การติดต่อสื่อสารอยากจะพูดคุย และอยากเขาหรือเขาอาจจะกำลังที่อยากจะแก้ไขปัญหา แก้ไขสถานการณ์ ไปทีละอย่าง เขารอคอยการติดต่อสื่อสาร เขาคิดชั่งใจอยู่ว่า ในความสัมพันธ์ที่มันห่างหายกันไปหลังจากการที่ทะเลาะเบาะแว้งแล้ว หลังจากการที่หันหลังให้กันแล้วไม่พูดคุยกันแล้วเนี่ย ห่างกันและด้วยระยะทางด้วยหันหลังให้กันก็ได้ จะเอายังไงดี จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ในความสัมพันธ์ และเขาก็เหมือนกับว่าในระหว่างที่อยู่ด้วยกันกับคุณนะคะ หรือคนคนนี้คนที่มีความแตกต่าง ความสัมพันธ์ที่มันมีความแตกต่างกันระหว่างคุณกับเขา ไม่ว่าจะเป็นการแตกต่างกันในเรื่องสีผิว การศึกษา การเลี้ยงดูระยะทางระยะห่างกัน พื้นเพของที่อยู่การใช้ชีวิต เหล่านี้ แต่ในเวลาที่คุณน่ะอยู่ด้วยกันแล้ว เหมือนเป็นครอบครัวคู่ผัวตัวเมียกันแล้ว หรือ อ่า อยากกำลังอยากที่จะอยู่ด้วยกัน พยายามที่จะใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกัน อยากจะแต่งงานกัน แต่ว่ามันมีการทะเลาะเบาะแว้งกันก่อน เขาก็ยังอยากที่จะกลับมาแก้ไข สถานการณ์ความรักที่มันได้จบได้จากได้หันหลังให้กันไปนะคะ ถ้าสถานการณ์ความรักในตอนนี้ที่จอยเล่ามาทั้งหมดเนี้ย มันคือความรักของเพื่อนๆ เดี๋ยวไปฟังกันต่อนะคะว่า แล้วตอนนี้เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงอยู่นะคะ เขาคนนั้นนะคะ คิดแล้วรู้สึกยังไงกับเพื่อนๆอยู่นะคะ ขอส่องใจใครคนนั้นที่หลังจากที่ทะเลาะเบาะแว้งกันไป ห่างหายกันไป ไม่ได้คุยกัน หันหลังให้กัน ปล่อยมือกันไปแล้ว move on กันไปแล้วเนี่ย เขารู้สึกยังไงกับเพื่อนๆนะคะ นิ่ง คิดว่ามันจบจริงๆแหละ มืดแปดด้านเลย รู้สึกว่าทำอะไรไม่ได้ รู้สึกว่าหาทางออกไม่เจอ อยากคุยนะ อยากติดต่อสื่อสารคิดถึง รู้สึกเจ็บปวดรวดร้าว รู้สึกว่า เอ๊ะ คือบางคนเนี่ยถึงกลับไปนั่งสมาธิสวดมนต์ปฏิบัติธรรมกันเลยทีเดียวเชียว บางคน บางคู่บางคนมีการบล็อกการติดต่อสื่อสารกัน บางคู่บางคนมีการสร้างกำแพง ขึ้นในหัวใจในความคิดของตัวเองว่า คือก็ไม่ได้อยากจะเปิดรับใครอ่ะ มันก็ยังมีเรื่องของ ของเพื่อนๆวนเวียนอยู่ในหัวสมองตลอด เขาคิดถึงนะ เขาอยากสร้างความสัมพันธ์ แม้ว่าจะหลุดพ้นรอดพ้นกันไปแล้ว แม้ว่าจะเสมือนกับว่า เอ๊ะ แบบบางคนก็แบบ เฮ้ย อยากจะเริ่มต้นใหม่กับสิ่งใหม่ๆ แต่ลึกๆแล้วก็ยังอยากที่จะหวนกลับคืนมาในความสัมพันธ์นี้เหมือนเดิม เขาเชื่อจริงๆนะว่า ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันเหมือนกับมันได้จบสิ้นกันไปจริงๆ แต่ในความที่มันได้จบกันลงไปในวันนั้นน่ะ มันยังไม่ได้มีการสะสางเลย มันยังไม่ได้มีการเคลียร์กันเลยอ่ะ ไม่ว่าเขาจะ พยายามมากแค่ไหน เขาก็ยังคิดอยู่ของ คิด คิดวนๆซ้ำๆวนเวียนอยู่ในกับเรื่องความสัมพันธ์ของเพื่อนกับเขาในครั้งเก่าๆอะค่ะ อยากจะไปเริ่มต้นใหม่ ก็เริ่มต้นไม่ได้ เพราะมันยังติด ยังคิด ยังคิดถึง มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะสะสาง มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะพูดคุย ถ้าเป็นไปได้ ก็อยากจะให้โชคชะตานำพาให้เราได้กลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง บางคนเนี่ย อยากสื่อสารนะ อยากส่งข้อความ อยากโทรหา อยากทักหา แต่ว่าก็ด้วยความที่ติด ความเป็นอัตตาตัวตนตัวกูของกูอะค่ะ อีโก้ ก็เลยไม่ ก็เลยแบบ บางคนอาจจะ พิมพ์ไว้แล้วแหละ แต่ว่าไม่ส่ง ลบ อยากไปหานะ ยังไม่อยากที่จะยอมแพ้ ก็ยังอยากที่จะกลับไปอยู่เป็นแบบ ยังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมอะ แต่ก็เหมือนกับว่าณตอนนี้คือขอใช้ความคิดก่อน ขออยู่กับตัวเองก่อน ขอแบบ ขอคิด ขอนิ่งๆก่อน เครียดก่อน ถ้ามันจะใช่มันก็ใช่แหละ อืม ถ้ามันจะใช่มันก็ใช่แหละ แล้วก็จะไม่ได้มีวันที่จะยอมแพ้หรอก ตอนนี้เขาก็อึดอัดเจ็บปวดทรมาน เครียดอยู่กับความรู้สึกที่คิดถึงกัน บางคนเขาอยากจะติดต่อสื่อสารหาเพื่อนๆนะคะ แต่ว่ามีการบล็อกกันเนอะ ก็เลยทำให้ติดต่อสื่อสารกันไม่ได้ อ่ะ แล้วก็มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของเพื่อนๆนะคะ ว่านับจากนี้นะคะ นับจากนี้ความสัมพันธ์ของเพื่อนๆกับเขาคนนี้จะเป็นยังไงนะคะ จะเป็นยังไงต่อนะ ความสัมพันธ์ของเพื่อนๆกับใครคนนี้จะเป็นยังไงต่อ หลังจากที่ อ่ะ ก็จะวนกลับมา เพราะว่ายังติดตัดขาดกันไม่ได้นะคะ เป็นความรักครั้งเก่า เป็นคนเก่าๆจริงๆด้วย แม้จะอยาก move on ไป แต่ก็ยังแบบ ยังไปไหนไม่ได้อะ ยังไม่สามารถที่จะตัด ตัดไม่ได้ เลิกไม่ได้ ยังคิดวนๆเวียนๆซ้ำๆ คุณทั้งคู่เนี่ยเป็นความสุขของกันและกัน คุณทั้งคู่จะว่าเป็นบุญนำพาก็ว่าได้ในบางครั้งในบางความรู้สึกในบางคู่บางคน คุณทั้งคู่จะเป็นคู่เวรคู่กรรมกันก็ได้ ในบางคู่บางคน เพราะว่าเวลาที่อยู่ด้วยกันมันก็มีทั้งความสุขและทุกข์ครบวงจร คุณและเขาเป็นเสมือนโลกทั้งใบของกันและกันน่ะ เป็นดั่งโชคชะตาที่นำพาให้เธอได้มาเจอฉัน เป็นคนรักเก่า บางคนอาจจะมีความรู้สึกนึก ไปในขั้นที่ถึงกับขั้นที่ว่า เป็นคู่รักในอดีตชาติหรือเปล่า ในการที่พยายามที่จะมีความสุขให้ได้อยู่ให้ได้ด้วยตัวเองอ่ะ มันก็ยังขาดอีกหนึ่งถ้วย ที่มันจะครบสิบถ้วยเนาะ เพราะตอนนี้ถ้าเราเป็นเก้าถ้วยแล้ว แล้วก็คือพยายามที่จะ อยู่ต่างคนต่างพยายามที่จะอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองอะค่ะ มีความสุขให้ได้ด้วยด้วยตัวเอง แต่ว่ามันก็ยังไม่เต็มอะ ความสุขมันก็ยังไม่ มัน มันไม่ได้เหมือนเดิม เหมือนในครั้งเก่าๆ เหมือนในวันๆเก่าๆที่ ที่เราทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกัน ที่ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเนี่ย ไม่ว่าจะผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านอุปสรรค ผ่านความ ห่วงเหตุการณ์ดีๆ เหตุการณ์ร้ายๆ ทั้งความสุขและความทุกข์เนี่ยเราผ่านกันมาเยอะ เราเลิกกันไปบ่อยครั้งหลายครั้งแล้ว แต่ว่ามันก็วนกลับมาหากันอยู่ดี และครั้งนี้มันก็เป็นเหมือนอีกครั้งก่อนๆที่ เหมือนจะตัดจบกันไปจริงๆอะ แต่บางคนเขาก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะตัดจบกันไปจริงๆนะ เพียงแค่ว่าเขาอาจจะลองแบบว่าอะโอเค ลองถอยกันไปก่อน ถอยกันไปก่อนก็ได้ ลองไปใช้ชีวิต ลองไปเริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆดูก่อนก็ได้ ว่าถ้ามีความสุขจริงๆแล้ว ถ้าไม่ได้ต้องการกันจริงๆแล้วก็ ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าได้ค้นพบแล้วแล้วก็ว่า เออนะ ในแบบ ไอ้ที่ห่างหายกันไปอ่ะ ไอ้ที่ไม่ได้พบไม่ได้เจอกันเนี่ย มันคิดถึงกันจริงๆแหละ มันปล่อยกันไม่ได้หรอก มันยัง วนๆเวียนๆซ้ำๆอยู่กับแต่ภาพเดิมๆ เอาจริงๆในพลังงานของตอนนี้นะคะ บางคู่บางคนเนี่ย เหตุมาอะ เหตุผล เหตุที่ทำให้ทะเลาะเบาะแว้งและเลิกลากันไปเนี่ย ที่ไม่ได้คุยกันอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นมือที่สามก็ได้ อาจจะมาจากการที่เป็นรักซ้อน เราเข้าไปเป็นตัวเลือกในชีวิตของเขา เขาเข้ามาเป็นตัวเลือกในชีวิตของเรา หรือ ทั้งคู่อาจจะมีความสัมพันธ์กันอยู่แล้ว แต่ พอเวลาเนิ่นนานไปเนี่ย ก็ไปดึงมือที่สามเข้ามา ดึงมือที่สี่เข้ามาในความสัมพันธ์ ทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง เคยพูดเคยให้คำมั่นไว้แล้วว่า ทีหลังจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วนะ หรือ ต่อไปจะทำให้มันดีขึ้นนะ จะไม่คุยกับเขาอีกแล้ว จะเลิกกันแล้ว แต่ก็ยังจับได้ว่า อ่ะ ก็กลับไปคุย กลับไปคบ กลับไป มีสัมพันธ์กับมือที่สามที่สี่เหมือนเดิม มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าปัญหาที่มันไม่ได้สะสางก็ยังคงไม่ได้สะสางยังไม่ได้แก้ไขอยู่อย่างนั้น งั้นเราทั้งคู่เนี่ยดีกว่าจะมานั่งทะเลาะกัน อ่ะโอเค ถ้าเธอชอบแบบนั้น ถ้าฉันชอบแบบนั้น ฉันมีความสุขแบบนี้ เธอชอบมีความสุขแบบนั้น อ่ะเราปล่อยกันไปก่อน เราอย่ามาทะเลาะเบาะแว้งกันเลย แต่หลังจากที่มีการทะเลาะเบาะแว้ง มีการจบกันห่างหายกันไป การหันหลังให้กันแล้วล่ะ แล้วมันก็ยังตัดกันไม่ได้ คิดถึง วิงวอน ร้องขอ อยากจะให้กลับมา บางคนขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กับพ่อพิฆเนศ ขอให้เขากลับมาได้ไหม ขอพระแม่ลักษมี ถ้าเขาเป็นคู่ของลูกจริงๆ อยากให้เขากลับมาได้ไหม กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม ไอ้ที่ปล่อยกันไปแล้วเนี่ย กลับมาเริ่มต้นกลับมาใช้ชีวิตด้วยกันใหม่ได้ไหม และ คุณทั้งคู่นะคะ ก็จะได้กลับมาเริ่มต้นกันจริงๆแหละ ด้วยประเด็นปัญหาที่ไม่ได้สะสางก็จะได้รับการเคลียร์ บางคนอยากกลับเข้ามา แต่เพราะความที่ทำให้เจ็บใจที่ทำให้เสียใจ เขาก็กล้ากลัวๆที่เขาจะกลับเข้ามาขอโอกาส เขาอยากขอโอกาสกลับมา อยากจะมามีความสุขด้วยกันเหมือนเดิม อยากจะมีความสุขด้วยกันดังเดิม เนี่ยคือแนวโน้มความสัมพันธ์ของเพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆน่ะยินดีที่จะให้โอกาสกับคนคนนี้ ยังรักอยู่ ยังผูกพันอยู่ ยังตัดกันไม่ได้ ยังอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ แล้วก็ ในประเด็นปัญหาเก่าก่อนที่ผ่านมา ยังสามารถที่จะกลับมาแก้ไข กลับมาให้โอกาสกันอีก กันอีก ครั้งหนึ่งได้ ก็ เป็นความ เป็นสิทธิ์ของเพื่อนๆนะคะ ที่จะ ที่จะตัดสินใจยังไงนะคะ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่บนพื้นฐานของความที่อ่ะเพื่อนๆรู้แหละว่าฉันจะมีความสุขหรือจะมีความทุกข์ถ้าได้กลับเข้าไปใน ชีวิตแบบนี้ ถ้าใครคนนี้ ถ้าเพื่อนๆนะคะ เปิดโอกาสให้เขากลับเข้ามาแล้ว มา เขาจะ อ่ะ เขาจะดีขึ้นไหมนะคะ ก็ยังจะต้องมีเรื่องให้เครียดกันอยู่แหละ ก็จะต้องมีการส่องทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่แหละ แม้จะพยายามทำก็ยังจะอยากได้ความชัดเจนอยู่แหละ มันก็ยังจะมีประเด็นปัญหาเดิมๆอยู่ เพราะว่ามันเหมือนกับปัญหาเนี้ยมันไม่ได้รับการสะสาง คือเขาก็อาจจะยังแบบ ความที่เรา ความที่เราต้องการความชัดเจน ต้องการให้เขา คือเหมือนกับว่า เออ พูดมาเลย เอายังไงก็ว่ามา จะตัด จะตัด จะแก้ไข จะจบยังไงกับคนนั้นก็ว่ามา คือถึงแม้ว่าเขาอ่ะจะให้ความ จะให้คำมั่น แต่เราก็ไม่เชื่อ เราก็ พยายามที่จะสืบเสาะ หาเหตุผลหาส่องโน่นส่องนี่ในโซเชียลก็เป็นได้ เราก็ยังยึดติดอยู่กับแต่เรื่องเดิมๆที่มันเคยแบบ ที่มันเคยจบกันไปอ่ะ ที่มันคือเราอาจจะเคยไปพบกับความจริงใดๆก่อนหน้านี้ คืออาจจะมีการโป๊ะแตก เราอาจจะไปจับโป๊ะเขาได้ว่า อ่า เขายัง เขามีความสัมพันธ์กับคนอื่นนะ และ เราก็ยังจำฝังใจกับไอ้เรื่องที่เขาทำให้เราเสียใจอยู่อะค่ะ เนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ พอความคิดความเครียดของเรา ความที่ว่าเราฝังใจที่เราลบภาพเดิมๆออกไม่ได้ ลบความทรงจำเดิมๆออกไม่ได้ ลบความเจ็บปวดเดิมๆออกไม่ได้อะ มันก็อาจจะเป็นประเด็นปัญหาให้เราต้องมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน นะคะ แต่สำหรับเขาแล้วนะ เชื่อ เชื่อว่าเขาก็พยายามที่จะ จะจัดการ ไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกอะในเรื่องของความปัญหาที่แบบมันเกิดขึ้นระหว่างเพื่อนๆกับเขาอะ เขาก็พยายาม เพื่อนๆก็พยายาม แต่ว่ามันก็ติดอยู่กับความคิด แล้วก็จะมีการใช้อารมณ์คิดไปเองคิดมาก ทะเลาะเบาะแว้งกันเองด้วยการที่แบบสอดส่องเนี่ยแหละ เป็นเจ้าหนูจำไม่เนี่ยแหละ ใครอะไรยังไงที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร เนี่ยมันอาจจะเป็น เป็น เป็นสิ่งที่ทำให้เพื่อนๆที่จะพอกลับเข้ามาหากันแล้ว ก็อาจจะมีประเด็นปัญหา อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับเรื่องเก่าๆเดิมๆนะคะ อันนี้ก็คือให้เรามาระวังนะคะ อ่ะ ถ้าเขาอยากพูด ถ้าเขามี ถ้าเขาสามารถที่จะพูดได้ เขาอยากฝากไพ่มาบอกอะไรกับเพื่อนๆนะคะ ใครคนนั้น คนที่ไม่ได้คุยกันแล้ว คนที่ที่จบกันไปแล้ว คนที่เขาอยากจะกลับมา แต่เขาไม่กล้าที่จะก้าวเข้ามา คนที่เขากำลังหึงหวงเพื่อนๆอยู่ อ่ะ ใครคนนี้ คนที่หันหลังกันไปอ่ะ เขาอยากบอกอะไรกับเพื่อนๆนะคะ เขาอยากฝากไพ่มาบอกอะไรกับเพื่อนๆนะคะ ดูเลย หึงนะ ห่วงนะ คิดถึงนะ ไม่อยากจากเลยเป็นห่วง แม้จะจบกันไป มันจบกันไปจริงๆแล้วหรอ เออ เจ็บจังเลย เสียใจจังเลย ทรมานจังเลยอ่ะ อยากจะไปต่อนะ แม้ว่าในความที่มีนิสัยไม่ดีของเราอ่ะ แต่เราก็จริงจังกับเธอนะ เราจริงจัง เรามั่นใจ เราแบบ เราจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้เราทั้ง ทั้งคู่เนี่ยได้กลับมาเป็นความรัก เหมือนในกับวันก่อนๆ เราจะไม่มีวันปล่อยเธอไปหรอกนะ เพราะว่าเธอคือสมบัติอันล้ำค่าในชีวิตของเราอ่ะ เราผ่านอะไรกันมาเยอะ เราปรับกันมาเยอะ เรามีเป้าหมายร่วมกัน ในความเจ็บปวดที่ผ่านมา ในความเสียใจที่เราเคยทำไว้ให้เธออะ เขาอยากขอโทษแหละ การที่ใครคนหนึ่งที่มันจบกันไป ที่เขาบางคนเขาอาจจะในวันที่เขาถอยห่างจากเราไป ในวันที่เขาเดินออกจากความสัมพันธ์ไป เขาอาจจะคิดว่า หรือเขามั่นใจเลยแหละว่าเขาจะไปได้ดี มันจะต้องมีเป้าหมายใหม่ๆ สิ่งดีๆรอเขาอยู่ข้างหน้าแน่ๆ แต่พอเขาไปแล้วอ่ะ มันก็ไม่ใช่อย่างที่เขาคิด เขาก็ไตร่ตรองพิจารณา ใช้ประสบการณ์ทั้งหมดทั้งมวล ทั้งข้อดีข้อเสีย ในระหว่างที่เราทั้งคู่อยู่ด้วยกันน่ะ ไตร่ตรอง พินิจพิจารณา คิดท่วนทีแล้วว่า เขารักและหวงแหนในความสัมพันธ์นี้มากเลย ไม่อยากจะปล่อยไปอะ ตอนที่อยู่คนเดียว หรือตอนที่ไปอยู่กับใคร มันก็มีเรื่องราวให้ได้คิดอะ ความสัมพันธ์ของเรากับเขามันอาจจะมี คือมันต้องมีทั้งดีและไม่ดี มันต้องมีทั้งข้อดีและข้อเสีย แต่เมื่อพิจารณาแล้วเนี่ย มันมีข้อดีมากกว่า มันมีความมั่นคง มันมีความที่จะสามารถที่จะพัฒนา ไปจนถึงการมีครอบครัวกันแบบอยู่กันอย่างมั่นคง มีความสุขด้วยกันได้อะ เขาก็เลยฝากไพ่มาบอกว่า เขาจะทำทุกๆอย่างนะ เขาจะกลับมาเคลียร์ เขาอยากจะกลับมาแก้ไข เขาอยากจะ อ่ะ กลับมาขอโอกาส วิงวอน อยากจะมาให้คำมั่นสัญญาว่าเขาจะรักษาความรักของคุณกับเขาในครั้งนี้ให้ดีที่สุด หากสิ่ง อ่ะ เรื่องราวที่จอยเล่ามาตั้งแต่ต้นจนจบตอนนี้นะคะ เป็นเรื่องของเพื่อนๆนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรง หรือตรงเลย อะไรอย่างเงี้ย ก็คือ อ่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยนะคะ คือรับเอาเฉพาะพลังงานดีๆนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ด้วยนะคะ จอยรับดูดวงส่วนตัวนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ